เคยไหมคะเวลาใช้งาน MT4 MT5 แล้วงงกับเวลา ไม่ตรงกับเวลาไทยต้องมานั่งบวกลบคิดเองทุกครั้ง ปัญหานี้จะหมดไป นี่คือ THtime หรือย่อมาจาก ThaiTime อินดิเคเตอร์ฟรีสำหรับ MT4 และ MT5 ที่พัฒนาขึ้นโดยทีมงานของ SIGNUPEXPERT THtime ให้อะไรบ้าง แสดงเวลาไทยชัดเจนไม่ต้องคำนวณเอง กริดแนวตั้งแยกสีตามช่วงเวลาสำคัญ เช่นลอนดอนหรือนิวยอร์ก กริดแนวนอนช่วงห่างสม่ำเสมอ เห็นความผันผวนชัด ตั้งค่าได้ยืดหยุ่น ปรับสีฟอนต์ รูปแบบเวลา รองรับทั้ง MT4 และ MT5 ผลลัพธ์คือเข้าใจเวลาตลาดได้แม่นยำ รู้เวลาประกาศข้อมูลเศรษฐกิจ และวิเคราะห์ราคาได้ชัดเจนขึ้น ตั้งค่าทุกอย่างได้อิสระ เลือกเวลาเซิร์ฟเวอร์หรือเวลาท้องถิ่นก็ได้ เหมาะสำหรับเทรดเดอร์ไทยทั้งในและต่างประเทศ ใช้งานฟรี 100%เพียงลงทะเบียนผ่าน Line Official ของ SIGNUPEXPERT ก็ดาวน์โหลดและใช้งานได้เลย ลอง THtime วันนี้แล้วการดูกราฟของคุณจะง่ายและชัดเจนกว่าเดิม